สวัสดีค่ะเมื่อนี้นะคะจะมาเห็ุนำยาไอกำจัดบุงขนค่ะอันนี้ก็มนี่ผีผีนะคะแนะน้ำมานะคะน,นี่กจะเห็ดใส่ขวดนีก่อนะคะก็จะมีน้ำยาล้างจานนะคะกับม้วนหัวใส่ก่อนเลยนะคะใส่ตามหม้อใส่ไปล่ยละอันนี้เกลือค่ะแล้วก็ผงซักฟองนะคะคนลองเบอ่งว่ามันสิไดผลบ่ อันนี้ใส่เกลือลงไปก่อนใส่เกลือลงไปก่อนเกลือนะคะใส่สองส่วนก,พวก็พอัักผ้าใส่ไปหลดไม่ต้องใส่หลายยาล้างจานนะคะเไห

ียตอน้ฟ้อง้ก็ไปยอ้ไ่กเดือดเด่อดมกักน้กได้ก็ลมาด้่อมมแตะเลี้ยงกวาีดเาเสร็จงทำเสร็จแล้วเสร็จแล้วต่อไปเนาะค่ะก็จะไปท้ำน้ำน้ำขีดเทา เรียบร้อยจ้าอันนี้ก็ต้องล่อให้ตกตะกอนก่อนนะคะค่อยจะใช้ได้ทิ่มใบป,ประมาณหมื่นหนึ่งก่อนจ้ามันแบบหลายหลีดวยนี่ยมันกินใบบักกูอย่างแซ่